มาพี่น้องกินข้าวจ้า กินข้าวกับย่างหมูน้ำจิ้มค่ะ กินง่ายๆ ผักกะบ่มีพี่น้อง พอแล้วแลง ทั้งกินทั้งป้อนหลานตา นั่งตักตาหลานชาย <laughs> มาเด้อจ้าพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อจ้าพี่น้อง กดติดตามยายต่อมกินแซ่บแหน่เด้อจ้า ขอบคุณที่รับชมค่ะพี่น้อง ขอให้อยู่ดีมีสุขจ้า ขอให้รวยๆ สุขภาพแข็งแรงเด้อจ้า ย่างหมักพริกไทยมันก็ละหอมดีพี่น้อง น้ำ อัน คอหมูย่าง ข้าวเหนียวอ่อนๆ จ้า เด้อจ้า มากินนำยายต่อมค่ะพี่น้อง ขอบคุณที่รับชมจ้า ขอให้สุขภาพแข็งแรง ขอให้อยู่ดีมีแฮง ขอให้รวยๆ เด้อจ้า สวัสดีค่ะ